ครับ สวัสดีครับ ใน session สุดท้ายนะครับ หัวข้อการบรรยายนะครับ ผมณัฐพล อาภาแสงเพชรนะครับ Department Director of Security Advisory จากบริษัท Cyber Elite จำกัดนะครับ วันนี้รับหน้าที่บรรยายในหัวข้อปรับธุรกิจรับ PDPA ฉบับรวบรัดนะครับ เป็นเกียรติอย่างมากนะครับ ก็ใน session วันนี้นะครับ ในส่วนของผมเนี่ยผมจะมา สรุป ประเด็นสำคัญนะครับ ซึ่งผมอาจจะสรุปได้ใน 3 ประเด็นด้วยกันนะครับ คือประเด็นภาพรวมทางกฎหมายนะครับ ผมจะมาสรุปให้ทุกท่านฟังนะครับ ว่าสาระสำคัญของกฎหมายพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยที่จะเริ่มมีการบังคับใช้ในวันที่ 1 มิถุนายน นี้นะครับ สาระสำคัญเป็นอย่างไรมากครับ ผมคงไม่ได้สามารถที่จะเล่าให้ทุกท่านฟังในทุกมิตินะครับ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาทั้งวันนะครับ วันนี้ผมจะดึงมาเฉพาะสาระสำคัญนะครับ ที่ประชาชนอย่างเราหรือองค์กรที่ยังไม่มีความคุ้นเคยเนี่ย ได้มีความเข้าใจในกฎหมายฉบับนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ ในประเด็นที่2นะครับต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของแนวทางการดำเนินการนะครับสำหรับองค์กรที่ อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้ แต่ยังไม่ทราบว่าเราจะดำเนินการอย่างไรให้มีการลดความเสี่ยงในการที่เราจะปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้นะครับ โค้งสุดท้ายแบบนี้เราจะทำยังไงกันดีครับ ในภาคธุรกิจต่างๆ ที่ต้องมีภาระในการที่จะต้องจัดทำกระบวนการต่างๆ เพิ่มเติมนะครับ ส่วนประเด็นที่3นะครับ ประเด็นสำคัญนะครับสำหรับองค์กรที่ดำเนินการไปแล้วนะครับ แต่ว่าประสบ ปัญหานะครับ ไม่สามารถที่จะ มีความมั่นใจนะครับว่า เอ๊ะในสิ่งที่เราทำกันไปแล้วเนี่ยยังคงดำเนินการได้ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า ระเบียบข้อปฏิบัติหรือกระบวนการต่างๆเนี่ยพนักงานของเราเนี่ยมีการ บังคับใช้แล้วก็ปฏิบัติตามได้ถูกต้องสมบูรณ์หรือไม่นะครับ หรือมีภาระหน้าที่อย่างมากมายนะครับ เรามีเครื่องมือเครื่องไม้ในอย่างไรบ้างนะครับ ในการที่จะช่วยบริหารจัดการข้อมูลส่วนบุคคลในองค์กรนะครับ ก็จะเป็น 3 ประเด็นหลักที่ ผมมีความยินดีที่จะแชร์ในวันนี้นะครับ ในภาพแรกนะครับ ภาพใหญ่สุดนะครับ ภาพรวมกฎหมายพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับ ปี 2562 นะครับ แต่ว่ามาบังคับใช้ในปีนี้นะครับ มีการเลื่อนมาหลายครั้งครับ พี่ๆวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิใน session ก่อนหน้านี้ครับ ก็ให้แชร์ไอเดียแล้วก็ประสบการณ์ในการดำเนินการตามพรบฉบับนี้ อย่างมากมายแล้วก็มีประโยชน์มากนะครับ ซึ่ง ขมวดประเด็นเลยครับ หลักการสำคัญของกฎหมายฉบับนี้นะครับเราอาจจะไม่ต้องจำทั้ง 7 หลักการก็ได้นะครับ แต่ว่าหลักการใหญ่ที่ผมอยากจะแชร์ก็คือหลักการความ โปร่งใสนะครับ คือ เราเวลาเราจะทำกิจกรรมใด ๆ เกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยต้องมีความโปร่งใสนะครับ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจำเป็นจะต้องรับทราบในทุกกระบวนการนะครับ ว่าเรากำลังจะใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของเขาเนี่ยไปในกิจกรรมใดไปเพื่อวัตถุประสงค์ใดนะครับ หลักการที่ 2 เลยนะครับจำไว้ให้แม่นนะครับ ก็คือว่า ใช้ตามความจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นการเก็บรวบรวม การใช้หรือการเปิดเผย ข้อมูลส่วนบุคคลไปให้ใครก็ตามใช้ตามความจำเป็นนะครับ และตรงตามวัตถุประสงค์ในหลักการสำคัญข้อแรกนะครับ คือไม่มีการเก็บเผื่อใช้ ไม่มีการใช้เกินความวัตถุประสงค์นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น session แรกหรือ session ที่ 2 ที่ผ่านมานะครับ บทบาทหน้าที่ของผู้ที่รวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมีหน้าที่จะต้องให้ ความปลอดภัยนะครับ เก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลมาแล้วเนี่ยต้องให้ security นะครับ ต้องให้ความลับต้องป้องกันไม่ให้เกิดความ มีการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลเกิดขึ้นภายในองค์กร นะครับ ต้องมีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เหมาะสมนะครับ ก็คือ 3 หลักการ ใหญ่ ๆ ตรงนี้นะครับ ถ้าเรา zoom in ไปในสาระสำคัญ ลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของเนื้อหาเนี่ยผมสามารถสรุปออกมาเป็น หลายประการด้วยกันนะครับ ก็คือในความหมายนิยามของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ผมเห็นในช่องแชทนะครับว่า เอ๊ะเราเป็นบริษัทเราเป็นองค์กรเล็ก ๆ หรือเป็นโรงเรียนนานาชาติเนี่ยเราอยู่ในขอบเขตของการบังคับใช้ของกฎหมายฉบับนี้หรือเปล่านะครับ คือตัว สไลด์เนี่ยก็จะเป็นการบอกว่าเราอยู่ในขอบเขตหรือเปล่านะครับ อันดับแรกครับนิยามข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยคือข้อมูลใด ๆ ก็ตามนะครับ ที่สามารถเชื่อมโยงไปถึงตัวบุคคลได้นะครับ ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมนะครับ ก็กฎหมายฉบับนี้ บอกว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลที่อยู่นะครับเลขบัตรประชาชนนะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งคือกฎหมายนิยามไว้นะครับ ว่าถ้าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลชนิดอ่อนไหวนะครับ กฎหมายจะให้ความคุ้มครองเป็นพิเศษผู้เก็บรวบรวมพวกผู้ที่ใช้หรือผู้ที่เปิดเผยนะครับ ก็ มีความจำเป็นที่ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในการที่จะจัดการดูแลนะครับ เช่น เชื้อชาตินะครับ ศาสนา ประวัติอาชญากรรม รสนิยมทางเพศ หรือแม้กระทั่งตัวประวัติสุขภาพนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลส่วนบุคคลชนิดอ่อนไหวที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้น โดยสถานะทางกฎหมายเนี่ยหลังนับตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนเป็นต้นไป นะครับพวกเราทุกคนนะครับจะมีสถานะทางกฎหมายเป็น Data Subject นะครับหรือเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล นั่นเอง นะครับ ซึ่ง หลังจากวันที่ 1 เราก็จะมีสิทธิตามกฎหมาย เป็นสิทธิที่ได้รับ ความคุ้มครองทางกฎหมายนะครับ เช่น สิทธิในการ รับการแจ้งเตือนนะครับ สิทธิการ ถอนความยินยอมนะครับ เรามีหลายสิทธิที่ ถูกคุ้มครองทางกฎหมายนะครับ แล้วก็อีกสถานะหนึ่งที่มีความสำคัญที่กระทบกับทุกท่าน ที่มาเข้าร่วมรับฟังในวันนี้นะครับก็คือ ถ้าหากท่านเป็นผู้ที่เก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผย 3 คำนี้สำคัญมากนะครับขีดเส้นใต้นะครับก็คือว่า คุณจะมีสถานะเป็นผู้ควบคุมส่วน ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับหรือ Data Controller นะครับในการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ย คุณต้องขอความยินยอมทุกครั้งนะครับอันนี้เป็นหลักการสำคัญ คำถามคือไม่ต้องขอความยินยอมได้หรือไม่ มีบางกรณีได้นะครับก็คือถ้าสามารถที่จะอ้างฐานกฎหมายอื่นนอกเหนือจากฐานความยินยอมเนี่ยก็สามารถที่จะ เก็บรวบรวมข้อมูลใช้และเปิดเผยข้อมูลโดยที่ไม่ต้องขอความยินยอมได้แต่ฐานกฎหมายรับรองอื่นๆเนี่ยก็ต้องมาพิจารณาอย่างถ้วนถี่นะครับแล้วก็ต้องสามารถที่จะอธิบายได้นะครับว่ามันเหมาะสมแล้วก็จำเป็นหรือไม่นะครับตามหลักการสำคัญที่ได้กล่าวไปนะครับซึ่ง Data Controller เองเนี่ยก็จะมี หน้าที่ตามกฎหมายตามมานะครับว่าจะจำเป็นจะต้องจัดให้มีเรื่องของการ จัดให้มีมาตรการรักษาความปลอดภัยนะครับหากมี ในกรณีที่มีเหตุการณ์ที่เป็นการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลขึ้นมาเนี่ย จำเป็นนะครับที่จะต้องแจ้งสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับหรือที่เราเรียกว่าสคส.นะครับภายใน 72 ชั่วโมง เลย นะครับแล้วก็ทุกกิจกรรมที่มีการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย จะต้องทำการบันทึกรายการกิจกรรมไว้นะครับหรือเราเรียกว่า Record of Processing นะครับ ROP นะครับ ในกรณีที่ เก็บรวบรวมข้อมูลไปแล้วต้องการที่จะส่งต่อให้บุคคลภายนอก ต้องการที่จะส่งต่อให้กับบริษัทภายนอกอย่างเช่นว่าเราเก็บข้อมูลแบงก์ต้องการเก็บข้อมูล ส่วนบุคคลของลูกค้ามาแล้วเนี่ยต้องการให้ส่งให้ บริษัทภายนอกในการที่จะประมวลผลข้อมูลทำเรื่องของ Data Analytics ผู้ที่รับข้อมูลไปนะครับ มีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของแบงก์ผู้ซึ่งเป็น Data Controller เท่านั้นนะครับซึ่งคนที่รับข้อมูลไปเนี่ยจะอยู่ในสถานะทางกฎหมายที่เรียกว่า Data Processor นะครับคือผู้ประมวลผล ข้อมูลเพราะฉะนั้น ผู้ที่เป็น Data Processor เนี่ยพอรับข้อมูลไปแล้วเนี่ย ก็มีหน้าที่อย่างเดียวครับก็คือว่า ประมวลผลตามคำสั่งของ Data Controller เท่านั้นนะครับแล้วก็มีหน้าที่ตามกฎหมายตามมาที่จะต้องทำเรื่องของบันทึกรายการกิจกรรมเช่นเดียวกันมีหน้าที่ที่จะให้มาตรการรักษาความปลอดภัยเช่นเดียวกันนะครับหากมีเหตุการณ์ละเมิด Data Processor มีหน้าที่นะครับที่จะต้องแจ้งเหตุการณ์ละเมิดนั้นนะให้แก่ Data Controller เพื่อที่จะไปแจ้งต่อสคส.ต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของภาพรวมบทลงโทษ กันนะครับเพราะว่าเรามีสถานะทางกฎหมายแล้วแล้วเรามีหน้าที่ทางกฎหมายที่ต้องรับผิดชอบแล้วเนี่ย ภาพรวมบทลงโทษจะเป็นอย่างไรนะครับกฎหมายระบุไว้3ด้านด้วยกันนะครับก็คือ 1. ความรับผิดทางแพ่งนะครับเมื่อมี เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลไปร้องเรียนต่อศาลนะครับ แล้วศาลพิจารณาว่ามีความผิดจริงศาลสามารถสั่งจ่ายที่เป็นค่าสินไหมทดแทนนะครับตามมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง หรือศาลก็อาจที่จะสั่งเพิ่มโทษนะครับให้จ่ายเกิน กว่ามูลค่าที่เสียหายจริงนะครับจำนวน 2 เท่ายกตัวอย่างเช่นมูลค่าความเสียหาย 1 ล้านบาทศาลอาจพิจารณาว่าให้จ่ายเพิ่มอีก 2 ล้านบาท เพราะฉะนั้น Data Controller ที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยก็ต้องจ่ายรวมทั้งหมด 3 ล้านบาท อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โทษที่2นี่คือโทษทางปกครอง โทษทางปกครองนี่ ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับหรือ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปฟ้องร้องต่อศาลเลย หากมีความสงสัยว่าข้อมูลส่วนบุคคลเราถูกละเมิดเนี่ยเรา ส่งข้อร้องเรียนไปที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับก็เมื่อทำการพิจารณาแล้วเนี่ยว่ามีความผิดจริงสคส.เองเนี่ยสามารถวินิจฉัยให้มีโทษทางปกครองได้นะครับก็ตามระดับของความผิดนะครับผิดมากก็จ่ายมากนะครับก็จะมีแบ่งระดับความผิดไว้อยู่3ระดับก็คือ1ล้าน3ล้านแล้วก็5ล้าน นะครับผม โทษสุดท้ายเป็นโทษที่ทุกท่าน เกรงกลัวกันมากนะครับก็ผมได้มีโอกาสได้คุยกับผู้บริหารหลายท่านนะครับโทษทางอาญาเนี่ย จะมีความเสี่ยงกับ ผู้จัดการกรรมการ ต่างๆที่มีหน้าที่กำกับดูแลแล้วก็บริหารจัดการในองค์กรเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าโทษทางอาญาเนี่ยเราพูดกันภาษาชาวบ้านนะครับว่าเป็นโทษติดคุกนะครับ โทษติดคุกเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลชนิดอ่อนไหวนะครับและเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับอย่างที่เรียนไปนะครับ กฎหมายให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษให้ความคุ้มครองเป็นพิเศษนะครับ ข้อมูล ส่วนบุคคลชนิดอ่อนไหวเนี่ยหลุดไปมันส่งผลกับการดำเนินชีวิตของประชาชนได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการพบว่า มีการละเมิดด้วยความตั้งใจทำไปเพื่อผลประโยชน์ต่อตนเองและหรือผู้อื่นเนี่ยมีการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลชนิดอ่อนไหวเนี่ยและมีผลกระทบเนี่ย ติดคุกสูงสุด1ปีครับผมแล้วก็มีโทษปรับ1ล้านบาทนะครับ อีกหนึ่งตำแหน่งที่จะมาขมวดวันนี้นะครับก็ตำแหน่งที่ชื่อว่า Data Protection Office นะครับหรือ DPO นะครับก็กฎหมายกำหนดว่าจำเป็นจะต้องแต่งตั้งนะครับหากคุณมีการในองค์กรของคุณมีการประมวลผลข้อมูลเป็นจำนวนมากนะครับกฎหมายระบุว่าคำว่าจำนวนมากเนี่ยก็คือ 50,000 รายการนะครับ ถ้ามีมากกว่า 50,000 รายการเมื่อไหร่ก็จำเป็นจะต้องตั้ง DPO ตามกฎหมายนะครับ บทบาทหน้าที่ของ DPO เนี่ยก็ อย่างที่ทุกท่านได้รับฟังจากพี่ๆวิทยากรใน session ก่อนหน้านะครับมีหน้าที่นะครับในการที่จะให้คำแนะนำนะครับเพราะว่าเรื่องของ Data Privacy เนี่ยเป็นเรื่องของทุกคนนะครับซึ่งต้องมีความ เข้าใจในตัวบทกฎหมายนะครับแล้วก็ขั้นตอนปฏิบัติงานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพนักงานท่านใดมีข้อสงสัยในเรื่องของตัวกฎหมายหรือวิธีการดำเนินการต่างๆภายในองค์กรเนี่ยก็เข้ามาขอคำแนะนำจาก DPO ได้นะครับ เป็นบทบาทหน้าที่ที่จำเป็นของ DPO นะครับ แล้วก็มีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ มีหน้าที่ในการตรวจสอบและกำกับดูแลกระบวนการปฏิบัติการตามกฎหมายเนี่ยให้เป็นไปตามกฎหมายอย่างถูกต้องสมบูรณ์นะครับ เป็นหน้าที่ของ DPO นะครับ แล้วก็บทบาทสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ทางสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ จะทำการติดต่อประสานงาน โดยที่ DPO เนี่ยจะทำหน้าที่เป็น contact point นะครับใน การประสานงานในเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ Data Privacy นะครับในกรณีที่มีข้อร้องเรียนหรือมีข้อสงสัยต่างๆ จากสคสนะครับ ในประเด็นถัดมานะครับ ผมอยากจะแชร์แบบนี้นะครับ ในเรื่องของแนวทางการดำเนินการในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้ครับ เราเหลือเวลาไม่กี่วันแล้วนะครับ เราจะองค์กรภาคธุรกิจต่างๆเนี่ยจะถ้ายังไม่เริ่มดำเนินการเนี่ยจะทำกันอย่างไรกันดีนะครับ จากผลสำรวจนะครับจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่เพิ่งออกมาเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เราผลสำรวจบอกได้ชัดเจนนะครับว่า 31%จาก กว่า 4,000 บริษัทที่ได้ไปทำการสำรวจมานะครับ ยังไม่ได้เริ่มดำเนินการเลยนะครับ มีเพียง 8%เท่านั้นนะครับที่ดำเนินการแล้วเสร็จสมบูรณ์ นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นความท้าทายอย่างมากในองค์กรปัจจุบันนะครับ บทลงโทษมีเกิดขึ้นจริง มีสิทธิ์เกิดขึ้นจริง มีหน้าที่ตามกฎหมายจริง แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มดำเนินการกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมทำ checklist นี้ขึ้นมานะครับในการที่จะแยกว่าสิ่งใดที่เป็นข้อกำหนดทางกฎหมายที่บริษัท ที่ทำหน้าที่เป็น Data Controller มีการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยเนี่ยจะต้องดำเนินการตามข้อกฎหมายนะครับ ข้อแรกนี่คือ มีความรับผิดชอบที่ต้องแต่งตั้งเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับหรือ DPO นะครับก็คือแล้วก็ต้องทำการจัดทำประกาศแจ้งรายละเอียด หรือเราเรียกว่า privacy notice นะครับเพื่อ ให้ถูกต้องตามหลักการ transparency ครับทำอะไรก็แจ้งให้กับ เจ้าของข้อมูลเขารับทราบด้วยนะครับ ส่วนถัดมาก็คือการจัดทำรายการบันทึกรายการนะครับหรือ Record of Processing นะครับทุกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องทำการ Record บันทึกไว้ให้ครบถ้วนนะครับ อันนี้กฎหมายบอกไว้ชัดเจนนะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้หรือแปลเป็นอื่นไม่ได้นะครับ ส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการจัดทำแบบฟอร์มคำขอความยินยอมนะครับ ก็คือฐานความยินยอมเนี่ยเป็นฐานสำคัญพื้นฐานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีแบบฟอร์มในการขอความยินยอมในทุกกิจกรรม ให้แก่ ลูกค้าหรือเจ้าของส่วนข้อมูลส่วนบุคคลที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ จัดทำข้อตกลงการประมวลผลซะนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี การส่งข้อมูลส่งต่อไปที่ Data Processor เนี่ยทำอย่างไรที่เราจะ มั่นใจได้ว่าเขาจะทำตามคำสั่งของเราเท่านั้นเนี่ย control อย่างหนึ่งก็คือเราต้องจัดทำข้อตกลงนะครับ หรือเราเรียกว่า Data Processing Agreement นะครับ เขาไม่สามารถทำนอกเหนือจากข้อตกลงได้นะครับ ส่วนขวามือเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแนวปฏิบัติที่ดีนะครับ ก็ถ้าเกิด เรามีกฎหมายที่ต้อง comply เนี่ยเราจะมีแนวปฏิบัติอย่างไรในการที่เราจะทำให้มัน comply ได้อย่างสำเร็จครบถ้วนสมบูรณ์นะครับหนึ่ง ภายในหน่วยงานนะครับ เราต้องเริ่มจากการจัดตั้งคณะทำงานนะครับ อาจจะประกอบด้วยหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมาย HR หรือ IT นะครับ หรือหน่วยงาน Business ที่มีความเกี่ยวข้องกับการเก็บรวบรวมและใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เอามาจัดตั้งเป็นคณะทำงานกัน แล้วก็เริ่มทำงานกันนะครับ แล้วก็ส่วนที่2นะครับ challenge สำคัญเลยครับ คือต้องมีการสำรวจข้อมูลนะครับทำเรื่องของ Data Inventory ไว้ คือ challenge สำคัญคือเราไม่ทราบว่า Data ที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้าง เพราะฉะนั้นต้องทำการสำรวจนะครับ เราถึงจะรู้ว่า Data นั้นเนี่ยได้ถูกนำไปใช้ในกิจกรรมไหนบ้างนะครับ ส่วนที่3นะครับจัดทำแนวนโยบายให้ชัดเจนนะครับ ว่าบริษัทหรือองค์กรของเราเนี่ยมีแนวนโยบายในการจัดการข้อมูลส่วนบุคคลอย่างไร รวมไปถึงแนวปฏิบัติในแต่ละหน่วยงานในแต่ละขั้นตอนนะครับ แล้วสื่อสารไปให้กับพนักงานทุกท่านรับทราบนะครับ ว่าทางบริษัทเรามีนโยบายในการจัดการข้อมูลส่วนบุคคลแบบนี้ มีแนวปฏิบัติแบบนี้นะครับ จะต้องเป็นการจัดทำขึ้นมานะครับ แล้วก็ส่วนถัดไปเนี่ยก็จะเป็นข้อตกลงของการ sharing ข้อมูลนะครับ ถ้าเรามีการแชร์ข้อมูลออกไปโดยที่เขาไม่ได้เป็นอย่างเช่น ลักษณะองค์กรที่เป็น partner กับเรานะครับ เราอาจจะไม่ได้สั่งให้เขาทำแบบนั้นแบบนี้ แต่ว่าเป็นการแชร์ข้อมูลร่วมกันเนี่ยทำข้อตกลงกันให้ชัดเจนนะครับ ว่ามีการแชร์ข้อมูลเพื่ออย่างไรและบทบาทหน้าที่ของผู้ที่รับข้อมูลไปเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนสุดท้ายเลยครับ เรื่องของ Data Privacy เป็นเรื่องของทุกคนนะครับ เราได้ยินกันมาทั้ง หลาย session แล้วครับว่าเป็น Privacy by Design นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของพนักงานทุกคนที่ต้อง รู้และเข้าใจตัวกฎหมายฉบับนี้อย่างถ่องแท้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการจัดการอบรมสร้างความตระหนักนะครับ จากการฝึกอบรมให้กับ พนักงานทุกระดับนะครับ ในเรื่องของแนวทางการดำเนินการในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้ครับเราอาจจะต้องยอมรับแล้วนะครับ ว่าณตอนนี้เราอาจจะทำเองไม่ได้แล้วนะครับ เราอาจจะต้องพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญภายนอกนะครับ ที่มีประสบการณ์ในการทำงานนะครับ แล้วก็มีต้นแบบชัดเจนนะครับ เพื่อที่จะเข้ามาช่วยเราในการที่จะ comply ตามพรบฉบับนี้อย่างเร่งด่วนนะครับ ซึ่งผมก็จะนำเสนออยู่ 2 แนวทางด้วยกันนะครับ ใน แนวทางแรกเนี่ยผู้เชี่ยวชาญภายนอกหรือที่ปรึกษาภายนอกเนี่ยก็จะดำเนินงานเข้ามาทำงานนะครับ โดยการนำเอกสาร template ต่างๆครับ เกือบ 20 ฉบับนะครับ มาอบรมมาสอนวิธีการใช้งานกับคณะทำงานของภายในองค์กรนะครับ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถในการที่จะ เข้าใจบริบทเข้าใจกระบวนการ และเข้าใจกฎหมายเนี่ยอย่างเชี่ยวชาญนะครับ รวมไปถึงวิธีการปฏิบัติงานด้วยนะครับ เอกสารต้นแบบทั้งหมดเนี่ยจะถูกส่งมอบให้กับแต่ละองค์กร เพื่อที่จะใช้งานเลยนะครับ แล้วก็ทีมที่ปรึกษาของเราเนี่ยก็จะเข้าไปช่วย ดำเนินการในการที่จะจัดทำแต่ละหน่วยงานเนี่ยโดยคัดเลือกจากหน่วยงานที่มีความเสี่ยงสูงก่อน คือเกณฑ์ที่เราจะใช้ในการคัดเลือกหน่วยงานที่มีความเสี่ยงสูงก่อนเนี่ยก็คือหน่วยงานไหนภายในองค์กรที่มีความเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลจำนวนมากนะครับ หรือว่ามีความเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหวที่มีบทลงโทษในทางกฎหมายสูงเนี่ยเราเลือกขึ้นมาทำก่อน แล้วเราก็ทีมที่ปรึกษาก็จะลงไปทำเพื่อที่จะ train the trainer นะครับ train คณะทำงานของทาง องค์กรเนี่ยให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ขยาย การ comply กฎหมายฉบับนี้เนี่ยต่อไปยังหน่วยงานอื่น ๆ ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวิธีการทำงานเนี่ยเราสามารถจะในแนวทางที่1เนี่ยเราสามารถที่จะลดความเสี่ยงในการที่จะไม่ปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้ได้นะเพราะเราได้ cover ในส่วนของหน่วยงานที่มีความเสี่ยงสูงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเราจะใช้ man-day เนี่ยของที่ปรึกษาของเราเนี่ยเพียงแค่ 10 เดือน แล้วสามารถที่จะอันนี้ขีดเส้นใต้เลยนะครับ ก็เราสามารถที่จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 2 เดือนนะครับ แนวทางการดำเนินการที่2เนี่ยจากประสบการณ์ที่เราไปให้คำปรึกษากับลูกค้าองค์กรหลายสิบที่นะครับ ก็ ทีมที่ปรึกษามีความสามารถที่จะทำให้ครอบคลุมทุกหน่วยงานได้ครับ ก็คือสามารถ พูดได้เลยว่าหลังจากที่เราเข้าไปทำงานแล้วเนี่ยทั้งองค์กรเนี่ยสามารถที่จะบอกกับผู้บริหารได้เลยว่าเรา comply ตามกฎหมาย PDPA 100% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ระยะเวลาดำเนินการของแนวทางการดำเนินที่2อยู่ที่ 4-6 เดือนนะครับ แล้วก็ที่ปรึกษาจะเข้าไป นำเอกสารต้นแบบไปทำงาน แล้วก็ไปปรับปรุงไปทำเวิร์กช็อปร่วมกับทุกหน่วยงานเพื่อเข้าใจ บริบทขององค์กรนะครับ แล้วก็ทำ Record of Processing ในทุกกิจกรรมขององค์กรนะครับ ให้อย่างครบถ้วนนะครับ ข้อดีของแนวทางที่2เนี่ยก็คือว่า ครอบคลุมทุกหน่วยงานนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับ สำหรับองค์กรที่อาจจะ ทราบอยู่แล้วนะครับว่าความท้าทายขององค์กรคือถึงแม้เราจะมี template เอกสารเราจะมี policy ครบถ้วนแล้ว เรามีแนวปฏิบัติครบถ้วนแล้ว แต่ด้วยภาระงานตรงนี้เราไม่สามารถที่จะหาบุคลากรที่มีbandwidth มากเพียงพอในการ ปฏิบัติงานเพื่อให้ comply ตามกฎหมาย PDPA เนี่ย มีเครื่องมืออย่างไรที่จะมาช่วยการบริหารบ้างนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเรื่องของเครื่องมือบริหารจัดการข้อมูลส่วนบุคคลเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งเราจะเรียกว่าตัว PDPA Management Platform นะครับ เป็นชุดเครื่องมือนะครับที่จะช่วยให้องค์กรของคุณนะครับ สามารถที่จะปฏิบัติตามพรบได้อย่างครบถ้วนนะครับ ลดความยุ่งยากนะครับ ในการจัดการแล้วก็มั่นใจได้ว่าในกระบวนการต่างๆเนี่ยจะถูกควบคุมดูแลโดยระบบนะครับ ไม่มีความผิดพลาดที่เกิดจาก พนักงานนะครับทำให้เกิดความเสี่ยงต่อองค์กร นะครับ ซึ่ง ฟีเจอร์หรือตัวโมดูลของตัว PDPA Management Platform เนี่ยแล้วก็จะมีครบถ้วนตามที่พรบกำหนดนะครับอยู่ 11 โมดูลด้วยกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผม อาจจะไฮไลท์ขึ้นมาสัก 2-3 โมดูลนะครับ ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ในส่วนแรกเนี่ยคือในโมดูลของการทำเรื่องของการบริหารจัดการความยินยอมนะครับ หรือตัว Consent Management นะครับ ซึ่งตัวแบบฟอร์มคำขอความยินยอมเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ตัวระบบเลย นะครับ เพราะฉะนั้น Data Subject นะครับเข้ามากรอกความยินยอมมาอ่านความยินยอมนะครับ แล้วกดยอมรับความยินยอมในวัตถุประสงค์ที่เราจะไปประมวลผลข้อมูลเนี่ยจากตัวระบบโดยทันทีนะครับทำเรื่องของ Version Control นะครับ เพราะว่า สิ่งที่ผมได้พบเจอมาเนี่ย แบบฟอร์ม Consent เนี่ยมันถูกปรับปรุงตลอดเวลานะครับ บางทีบางหน่วยงานหยิบเวอร์ชันเก่าไปใช้นะครับทำให้การประมวลผล ข้อมูลของ ลูกค้าที่ให้ความยินยอมใน Consent เวอร์ชันเก่าเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะปรับเปลี่ยนกระบวนการมาว่าการทำ version control เนี่ยมาทำบนระบบซะทำให้ไม่มีใครในองค์กรนะครับ หยิบความแบบฟอร์มความยินยอมที่เป็นเวอร์ชันเก่า ไปใช้งานนะครับ ในส่วนที่ 2 เป็นเรื่องของ Data Subject Right นะครับ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลมีสิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้น Data Controller มีหน้าที่รับผิดชอบที่จะคุ้มครองสิทธิ์ของ Data Subject นะครับ เพราะฉะนั้นแบบฟอร์มการใช้สิทธิ์ก็จะถูกควบคุมจัดการอยู่บนระบบนะครับ Data Subject ต้องการใช้สิทธิ์ของตัวเองเนี่ยสามารถที่จะเข้ามา request ในตัวระบบนี้นะครับ แล้วก็มี workflow นะครับในการขั้นตอนในการ approval ต่างๆนะครับ สามารถที่จะส่งอีเมลแจ้งเตือนในการที่จะ ปฏิบัติตามสิทธิ์ของ Data Subject ได้นะครับ โดยที่ไม่มีกระบวนการไหนหลุดรอดจากกระบวนการไปได้นะครับ เพราะว่าทุกอย่างถูก control โดยระบบทั้งหมดนะครับ แพ็กเกจการ ใช้ตัวแพลตฟอร์มเนี่ยเราออกแบบมาให้เหมาะสมแต่ต่อความพร้อมขององค์กรนะครับ แล้วก็ขนาดความเสี่ยงขององค์กรนะครับ โดยที่เราจะแบ่งแพ็กเกจอยู่เป็น 3 แพ็กเกจด้วยครับ เป็นแพ็กเกจขนาดเล็กนะครับ หรือเรียกว่า Express Model นะครับ ซึ่ง Express Model เนี่ยเรานำเสนอไปในรูปแบบของ Cloud Service นะครับ หรือ Software as a Service ไปเลยนะครับ โดยที่องค์กรไม่ต้องลงทุนในการที่จะติดตั้งเซิร์ฟเวอร์หรือติดตั้งซอฟต์แวร์ หรือมีต้นทุนในการ บริหารจัดการซอฟต์แวร์นะครับ ก็คือเรา บริหารจัดการแทนท่านบนตัว Software as a Service เลยนะครับ แล้วก็ตัวโมดูลที่จัดซื้อเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ ทั้งหมดนะครับ เอาแพ็คที่จำเป็นที่เหมาะสมที่เรามองแล้วว่ามันมีความเสี่ยงที่จะถ้าหากเป็นกระบวนการแบบ manual เนี่ยจะมีการเผลอเลอมีการหลุดได้นะครับ ก็จะจัดแพ็คให้ตรงตามกับขนาดความเสี่ยงขององค์กรนะครับ แล้วก็แพ็คต่างๆ แพ็คที่ขยายขึ้นมานะครับ ก็จะครอบคลุมพรบ ข้อกำหนดทางกฎหมายทุกข้อนะครับ แล้วก็สำหรับองค์กรขนาดใหญ่ที่มีการประมวลผลข้อมูลในระดับ 10 ล้าน record ขึ้นไปเนี่ยก็สามารถเลือกที่เป็น Enterprise Model ได้นะครับ โอเคครับ ก็ในส่วนของ session วันนี้นะครับ Key Take Away ที่ผมสรุปรวบรวมไปเนี่ยหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ คือในส่วนที่ผมบรรยายไปเนี่ยก็จะมีเรื่องของสรุปภาพรวมพรบนะครับ แล้วก็เราก็จะเข้าใจเรื่องของสิทธิของข้อมูลนะครับของเจ้าของข้อมูลนะครับ แล้วก็บทบาทหน้าที่ตามกฎหมายที่ Data Controller Data Processor เนี่ยจะต้องดำเนินการตามนะครับ รวมถึงภาพรวมของบทลงโทษนะครับ แล้วก็ มีการนำเสนอนะครับ แนวทางการดำเนินการในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ซึ่งทางคณะที่ปรึกษาของบริษัท Cyber Elite เนี่ยสามารถดำเนินการได้ภายในระยะเวลา 2 เดือนนะครับ อันนี้ขีดเส้นใต้นะครับ อาจจะไม่ได้มีการบอกใบ้นะครับ แต่ว่าคำว่า 2 เดือนเนี่ยจะทำให้ทุกท่านอาจจะได้รางวัลนะครับ แล้วก็ เราจะใช้วิธีการนี้ที่จะดำเนินการนะครับครอบคลุมหน่วยงานที่สำคัญก่อนนะครับ ที่มีความเสี่ยงสูงก่อนนะครับ คัดเลือกมาตามเกณฑ์นะครับ แล้วก็แพ็กเกจที่เราจัดสรรมานี่หรือวิธีการที่consult เข้าไปทำงานเนี่ยก็จะสามารถที่จะปรับแต่งได้ตามขนาดขององค์กรนะครับ เราจะมีวิธีการคิด man-day ตามจำนวนแผนกของ องค์กรที่อยู่ในขอบเขต การดำเนินการนะครับ รวมถึงเราได้มีการนำเสนอเครื่องมือที่ช่วยบริหารจัดการกระบวนการ ข้อกำหนดต่างๆ ให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ ซึ่งแบ่งเป็น 3 แพ็กเกจนะครับ Express Standard แล้วก็ Enterprise นะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาสาระสำคัญทั้งหมดในวันนี้นะครับ วันนี้ผม ณัฐพลอาภาแสงเพชรนะครับ จากบริษัทไซเบอร์อีลีทขอขอบคุณทุกท่านอีกสักรอบหนึ่งครับ แล้วก็จะขอ ส่งต่อ session ให้กับ พิธีกรผู้ดำเนินรายการ เลยนะครับ ขอบคุณครับ